นอนหลับหมดแล้วหรือยังเนาะ มาทักทายกันก่อนนอนนะคะ ก่อนไปพักผ่อนเนาะ คุยกันนานาสาระ ความรู้ เกร็ดรู้ เกร็ดความรู้ รอก่อนเนาะ ยังไม่มีใครเข้ามา เข้ามาแล้วสอง เข้ามาแล้วสองคน ขอบคุณ สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากนะคะ 2 ล้านไลค์ที่มาทักทายกันเนาะ ก่อนที่จะไปพักผ่อนนะคะ แวะมาทักทายคุยกันนะคะ ขอบคุณมากนะคะ 6 ล้านดวงใจที่แวะมาทักทายกับสามสาวไทบ้านโคกนะคะ ขอบคุณมากๆ เลยค่ะ ขอบคุณทุกๆ คนนะคะ ที่แวะมาทักทายให้กำลังใจกันนะคะ ในช่วงเวลาเท่าไหร่แล้วตอนนี้ เวลาจะ 5 ทุ่มแล้วเนาะ นี่อีกประมาณเท่าไหร่ คุยกันนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สามสาวไทบ้านโคกก็ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่แวะมาทักทายให้กำลังใจกันนะคะ 4 ล้านดวงใจที่แวะมาให้ทักทายนะ แวะมาทักทายนะคะ ก็ขอบคุณมากค่ะ เป็นคนชอบนอนดึกเหมือนกันเนาะ ในช่วงค่ำคืนแบบนี้นะคะ ขอบคุณมากนะคะ ที่แวะมาทักทายให้กำลังใจกัน 8 ล้านดวงใจ ขอบคุณมากๆ เลยค่ะ อย่าลืมกดติดตาม กดเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ เป็นกำลังใจนะคะ วันนี้ทุกคนก็เป็นวันเสาร์ เอ้ย วันศุกร์เนาะ ก็จะเลิกงานแล้วก็จะพากันพักผ่อนนะคะ พักผ่อนสบายๆ อยู่ที่บ้านก็แวะมาคุยทักทายด้วยกันนะคะ ขอบคุณมากนะคะ ทุกแรงกำลังใจที่แวะมาทักทายให้กำลังใจกับ 3 สาว ไทบ้านโคกนะคะ ขอบคุณมากๆ เลยนะคะ ช่วงเวลานี้เนาะ สงสัยไปนอนหมดแล้วบ่ <laughs> ลมหมดหรือยังเนาะ พัดมาทักทายกันด้วยนะคะ ขอบคุณมากนะคะ 13 ล้านดวงใจ ที่แวะมาให้กำลังใจกับ 3 สาว ไทบ้านโคกนะคะ ขอบคุณมากๆ เลยนะคะ คุยกันเนาะ เมื่อวานนี้คุยเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะ เมื่อวานนี้คุยเกี่ยวกับเรื่องการดูแลฟันไปแล้วเนาะ ฟันเป็นสิ่งสำคัญนะคะ เพราะว่าฟันช่วยในการบดเคี้ยวอาหาร ไม่มีฟันนี้เราก็จะทำให้เราเคี้ยวอาหารไม่ละเอียด ก็จะทำให้เราเป็นโรคกระเพาะได้เนาะ ฉะนั้นเราต้องดูแลรักษาฟันให้อยู่กับเราตลอดชีวิตนะคะ เพราะว่าฟันของคนเราจะอยู่กับเราตลอดไปนะคะ ไม่ใช่ว่าแก่ตัวมาแล้วฟันจะหายไปทีละซี่สองซี่นะคะ ก็พอมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องฟัน ก็พอที่จะแนะนำให้กับเพื่อนๆ ที่แวะมาทักทาย 3 สาว ไทบ้านโคกนะคะ ในช่วงดึกๆ ก็จะคุยเกี่ยวกับเรื่องการดูแลสุขภาพเนาะ เกร็ดเล็ก เกร็ดเล็กๆ น้อยๆ นะคะ พอพูดคุยกันนะคะ ขอบคุณมากค่ะ 14 ล้านดวงใจ ที่แวะมาทักทายให้กำลังใจกับ 3 สาว ไทบ้านโคกนะคะ ขอบคุณ 30 ล้านดวงใจที่แวะมาทักทายให้กำลังใจกันนะคะ ทุกคนสุขภาพแข็งแรงเนาะ ช่วงนี้อากาศก็เปลี่ยนแปลงบ่อยเนาะ การดูแลสุขภาพช่องปาก หรือว่าดูแลสุขภาพกายของเราก็เป็นสิ่งสำคัญนะคะ ถ้าร่างกายเราแข็งแรง ก็จะทำให้เรามีภูมิต้านทานไม่ให้เกิดโรคเป็นหวัดเป็นไอหรือไม่สบายได้นะคะ ก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะ ในการดูแลสุขภาพเพื่อที่จะได้มีพลังในการที่จะสู้ๆ เพื่อหาเวลาของพวกเราทุกคนนะคะ สู้ไปด้วยกันเนาะ แวะมาทักทายก็ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณมากทุกคนนะคะ 38 ล้านดวงใจ ที่แวะมาทักทายให้กำลังใจนะคะ ขอบคุณมากๆ เลยค่ะ ขอบคุณมากๆ นะคะ อย่าลืมกดติดตามให้กำลังใจกับ 3 สาว ไทบ้านโคกด้วยนะคะ 3 สาวขอบคุณมากค่ะ 43 ล้านดวงใจที่แวะมาให้ทักทายนะคะ คุยกันเนาะ ถึงเรื่องการดูแลฟันเนาะ ฟันของพวกเรานี่จะอยู่กับเราตลอดชีวิต การแปรงฟันก็เป็นสิ่งสำคัญนะ บางคนบอกว่า เอ๊ะแปรงฟันกี่ครั้งดีนะความจริงแปรงฟันก็อย่างน้อยนะคะ อย่างน้อยวันละ2ครั้งนะคะ แล้วก็แปรงฟันอย่างน้อย2นาทีนะคะ หลังจากแปรงฟันแล้ว2ชั่วโมง ก็ห้ามกินอะไรนะคะ ถ้ายังไม่ถึง2ชั่วโมง การดูแลถ้าเราดูแลได้ถูกต้องก็จะทำให้ฟันเราสะอาดเหงือกแข็งแรงนะคะ การแปรงฟันก็ต้องแปรงแบบขยับปัดนะคะ แปรงฟันแปรงเหงือกด้วยนะคะ ฟันเราจะได้แข็งแรง ถ้าเรามีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องฟันก็ต้องไปพบหมอฟันเนาะ หมอฟันทุกสถานบริการของรัฐหรือว่าเอกชนก็ให้บริการทุกคนในการดูแลสุขภาพช่องปาก ขอบคุณ 51 ล้านดวงใจนะคะ ที่แวะมาทักทายในตอนนี้นะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะถ้าเราดูแลฟันเราแล้วนะคะ ฟันเราอยู่กับเราตลอดเนาะ บางคนนี่ฟันผุเป็นรู ถ้ายังไม่ปวดถ้าอ้าปาก อาบน้ำแปรงฟัน อ้าปากส่องกระจกดู ก็จะรู้ว่าฟันเราสะอาดหรือไม่สะอาด มีรูไหม บางคนกินน้ำเย็นไปแล้วมีอาการเสียวฟัน เศษอาหารติดแล้วมีอาการปวด อันนี้ก็ต้องรีบไปดูนะครับ เพราะว่าถ้านานไปอาจจะทำให้ อาจจะรักษาฟันไว้ไม่ได้เนาะ ฟันอาจจะทะลุโพรงประสาทฟันไปแล้วนะคะ ถ้าเราดูแลเอาใจใส่สุขภาพเราทุกคนนะคะ ก็จะไม่มีปัญหาเนาะ ถ้ามีปัญหาก็เล็กน้อยสามารถแก้ไขได้ โรคทุกโรคเราสามารถป้องกันได้นะคะ โดยการที่ตัวเราเองนะคะ เป็นคนที่ดูแลมันเอาใจใส่ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการออกกำลังกาย การกินอาหารที่ถูกต้องครบถ้วนเนาะ ก็จะทำให้เราสุขภาพแข็งแรงได้นะคะ อันนี้ทุกคนก็รู้เนาะ แต่ว่าเราก็พากันปฏิบัติให้ได้เนาะ ขนมหวานพวกลูกอมอะไรนี่ก็งดนะคะ พวกขนมหวานนี่ก็โทษก็เยอะ พวกที่มีน้ำตาลนะคะ เรากินเยอะ อะไรที่กินพอดีมันก็ไม่มีปัญหาเนาะ แต่ถ้าเรากินเยอะ เป็นไงคะ เราก็อ้วนนะคะ ฟันก็ผุ แล้วก็ทำให้สุขภาพเราไม่ค่อยแข็งแรงนะคะ ฉะนั้นเราก็กินพอดีนะคะ ไม่กินมากนะคะ เขาก็กำหนดอยู่แล้วว่า เราจะกินยังไงนะคะ ที่จะทำให้ไม่มากเกินไปนะ ถ้าเรากินมากเกินไปก็จะมาโรคเบาหวาน ความดัน โรคหัวใจนะคะ ฉะนั้นเราต้องกินให้พอดีกับร่างกายของคนเราเนาะ กินผักผลไม้เยอะๆหน่อยนะคะ กินอาหารที่ย่อยง่ายอะไรอย่างนี้นะคะ ลูกหลานเราก็เหมือนกันนะคะ ตั้งแต่เราดูแลตั้งแต่เรา ตั้งแต่เราเริ่มเนาะตั้งแต่ยังมีครรภ์ก็ดูแลสุขภาพตนเองนะให้บำรุงแม่แล้วก็ส่งผลถึงลูกนะคะ ลูกออกมาก็จะได้มีพัฒนาการดีนะคะ สุขภาพแข็งแรง วันนี้จะพูดเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพหน่อยนะคะ คืออยากให้ทุกคนดูแลเอาใจใส่นะคะ ถ้าเราไม่มีโรคก็เป็นลาภอันประเสริฐเนาะขอบคุณมากนะคะ 44 ล้านดวงใจ ที่แวะมาทักทายให้กำลังใจกับสามสาวไทบ้านโคกนะคะ เราก็นอนกันไม่เกิน ไม่น่าจะไปถึง อะไรนะเที่ยงคืนเนาะก็เป็นเวลาที่เราพักผ่อนนะคะ หลังจากที่ทำงานมาเหน็ดเหนื่อยมาทั้งวันนะคะ กลับจากที่ทำงานเราก็ต้องอาบน้ำทำความสะอาดร่างกายนะคะ เพื่อที่จะไม่มีเชื้อโรคเข้ามาสู่ร่างกายของคนเรานะคะ ขอบคุณมากนะคะ 41 ล้านดวงใจ ที่แวะมาทักทายให้กำลังใจกับสามสาวไทบ้านโคกนะคะ ขอบคุณมากค่ะ 32 ล้านดวงใจ ที่แวะมาทักทายให้กำลังใจกันนะคะ ในช่วงดึกๆ ก็จะคุยเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพเนาะก็พอเป็นความรู้ที่เราจะนำไปปฏิบัติได้เนาะผู้สามสาวก็ขอบคุณทุกคนนะคะ 32 ล้านดวงใจที่แวะมาทักทายให้กำลังใจกันนะคะป้าตู่บอกว่าสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะป้าตู่ที่แวะมาทักทายให้กำลังใจกันนะคะป้าตู่ตื่นใช่ไหมไม่ใช่ยังนอนหรือยังเนาะป้าตู่นี่ ตื่นหรือว่าเพิ่งตื่นนอนหรือว่ายังไม่นอนเนาะป้าตู่นี่ส่วนมากจะนอนแต่หัวค่ำนะส่วนมากป้าตู่ส่งสติกเกอร์มาให้กำลังใจขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณ 21 ล้านดวงใจที่แวะมาทักทายให้กำลังใจกับสามสาวไทบ้านโคกนะคะ 33 ล้านดวงใจนะคะ ที่แวะมาทักทายให้กำลังใจนะคะ ในช่วงดึกๆนะคะ ก็พูดเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพนะคะ เรื่องสุขภาพนะคะอ๋อตื่นแล้ว <laughs> ตื่นแล้วเนาะแต่ตัวผู้พูดนี้ยังไม่ได้นอนนะคะ เป็นคนชอบนอนก็ชอบนอนประมาณเลยไป ก็ไม่เกิน6 ทุ่มเนาะถึงจะนอนพักผ่อน ก็นอนเต็มที่นะเขาก็ตื่นเช้าก็ตื่นประมาณ ตี 5หรือว่า6 โมงเช้าก็พอดีนะคะกะเวลาแล้วก็ไม่มากไม่เกินไม่น้อยเกินไปนะคะ ร่างกายก็แข็งแรงนะคะทำงานนะคะ ขอบคุณมากนะคะป้าตู่ที่แวะมาเป็นเพื่อนคุยเนาะทักทายส่งสติกเกอร์มารัวๆมาให้กำลังใจ ขอบคุณมากนะคะ 34 ล้านดวงใจ ที่แวะมาทักทายให้กำลังใจกับสามสาวไทบ้านโคกนะคะ พูดคุยกันเนาะสนุกสนาน มีเรื่องอะไรก็มาเล่าสู่กันฟังนะคะ การดูแลสุขภาพนี้ก็อยากให้ทุกคนนะคะ เอาใจใส่เนาะเรื่องเล็กๆน้อยๆถ้าเราดูแลสุขภาพเราดีนะคะ ร่างกายเราก็จะแข็งแรงนะคะ แข็งแรง ต้องหมั่นออกกำลังกายนะ ขยับแข้งขยับขานะคะ อย่างน้อยนะคะทำความสะอาดบ้านกวาดบ้านถูบ้านนี่ก็ทำให้เรา ได้ขยับร่างกายได้ออกกำลังกายนะคะ ถือว่าสุดยอดแล้วนะคะ ก็จะทำให้เรา เหงื่อเราออกเนาะ ร่างกายแข็งแรงขยับกล้ามเนื้อนะคะ เราไม่ขยับแข้งขยับขาอะไรนี้ก็จะทำให้ เราก็ เราไม่ออกกำลังกายเป็นไงอ้วนเนาะ โรคภัยไข้เจ็บก็ถามหานะคะ เราก็ต้องออกกำลังกายทุกวันนะคะ อย่างน้อยก็เดินเดินเนาะเดินไปเดินมา ถ้านั่งนานเกินไปก็ไม่ดีเนาะบางทีลุกไม่ขึ้นก็มีนะบางคนนะคะ ค่ะขอบคุณมากนะคะป้าตู่ค่ะที่แวะมาทักทายนะคะ ขอบคุณ7 ล้านดวงใจ ที่แวะมาทักทายนะคะ ขอบคุณ10 ล้านดวงใจนะคะ ที่แวะมาทักทายให้กำลังใจนะคะ ขอบคุณมากๆทุกคนนะคะ ที่แวะมาทุกช่วงเวลา ที่แวะมาให้กำลังใจกับ 3 สาวไทบ้านโคกนะคะ อย่าลืมกดติดตามแล้วก็ให้กำลังใจกับ 3 สาวด้วยนะคะ 3 สาวก็ ส่วนมากช่องของ 3 สาวนี่ก็จะเป็นอะไรนะ จะเป็นเกี่ยวกับธรรมชาติดูแลธรรมชาติเนาะ ให้ดูธรรมชาติของบ้านสวน พืชผักสวนครัว การเลี้ยงวัวนะคะ การทำนาการทำการเกษตร แล้วก็มี น้องซีตัสนะคะ สุนัข2 ตัว3 ตัวก็ น้องตอนอีกตัวหนึ่งนะคะ3 ตัว3 ตัวเนาะที่บ้านก็เป็นน้องไข่ตุ๋นแมวนะคะ อันนี้เราก็เลี้ยงนะคะ เลี้ยงแบบสบายนะคะ แบบสบายปล่อยอิสระเสรี อยากไปที่ไหนก็ไปแต่ค่ำมาหรือว่าเที่ยงหรือว่าตอนเช้าก็แวะมาทานข้าวที่บ้านนะคะ มีช่วงที่ปล่อยให้ไปตรงโน้นตรงนี้ได้ให้ไปตลอดนะคะ เพราะว่าถ้า เราไม่ให้เขาไปเขาก็ คงน่าจะหงุดหงิดเนาะ เหมือนกับเราเนาะบางทีเราคนไม่ให้เราไปไหนนี่เราก็จะอึดอัดเนาะถ้าเดินไปเที่ยวหรือไปไหนไปอะไรยังไงนี่ก็จะทำให้เราได้รับ ความรู้นะคะ ได้เห็นสิ่งต่างๆรอบตัวเรามากมายนะคะ ได้ประสบการณ์ในชีวิตเนาะ ค่ะ เป็นไงเนาะ นอนหลับหมดทุกคนละบ่ สบายดีบ่เนาะ <laughs> ขอบคุณนะคะ4 ล้านดวงใจแวะมาทักทายนะคะ ขอบคุณทุกๆคนเลยค่ะ ที่แวะทักทายมาให้กำลังใจกับ 3 สาวไทบ้านโคกนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ขอบคุณทุกคนอย่าลืมกดติดตามและให้กำลังใจกันนะคะ แวะมาทักทายนะคะ มาดื่มน้ำ ดื่มน้ำดื่มอาหารแวะทักทายมาให้กำลังใจกันนะคะ ขอบคุณทุกๆคนเลยค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ เป็นแรงใจให้ซึ่งกันและกันเนาะ เป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันนะคะ ขอบคุณมากนะคะ ขอหยุดแค่นี้ก่อนเนาะวันหน้าโอกาสหน้าพบกันอีกพักสักหน่อย ขอบคุณมากนะคะ